Killer ที่หยิบมาครับด็อกเตอร์ครับ เป็น killer ตัวแรกครับเกมแรกของฝั่ง ไม่ซีแต่ได้ดีครับที่เมจิกที่หยิบมาครับโอ้แล้วเขาไม่พับไม้ครับเมื่อสักครู่นี้ระเบิดพลังไปหรือยังฮะน่าจะเบิดน่าจะระเบิดไปแล้วนะโอเคครับเห็น cooldown ทางซ้ายมือครับ ระเบิดพลังไปที่เรียบร้อยครับแล้วโอ้โหแล้วเขา เขาดักมาด้านหน้าครับทีซอมโดนไปก่อนครับหนึ่งแผล เมื่อสักครู่นี้วิ่งมาหาเลยนะแล้วยังคนไล่ทีซอมครับ ตอนนี้โอ้โหช็อตไปฝั่งที่เครื่องครับเห็นแล้วครับว่ามีคนปั่นไฟ ใช่ครับมีคนปั่นไฟอยู่ครับใกล้ๆครับ โอ้แล้วด้านหน้าครับด้านหน้าด้านหน้ามีหน้าต่างอยู่ครับจะช็อตถึงหรือเปล่าครับช็อตถึงด้วยครับกระโดดหน้าต่างไม่ได้แน่นอนครับทีซองครับเรามีเพื่อนมันจะมี body block ให้ครับแต่ไม่ทันครับวิ่งออกมาก่อน เรียบร้อยครับแขวนแรกครับผมทีซอม ดูเซอร์ที่เหลือโอ้โหเหลือเครื่องแรกก็จะเสร็จครับผมปั่นสองคนอยู่ตรงกลางเหรอฮะแล้ว killer จะแขวนทันหรือเปล่าครับ ถ้า killer แขวนทันมีสิทธิ์ครับไม่แน่ครับไม่แน่ฮะ ภาวนาครับภาวนาครับระเบิดพลังครับ killer โอ้แล้วช็อตโอ้ช็อตถึงครับ ช็อตถึงครับผมโอ้เราได้ครับได้ครับโอ้โหยังทันอยู่ครับ killer เหมือนเครื่องใกล้จะเสร็จแล้วด้วยครับโอ้โหแล้วมี perk pop ครับผมสวยฮะ killer ตอนนี้ป๊อปเครื่องไปก่อนครับ แล้วก็ไล่สองคนนะตรงนี้ด้วยครับโอ้ทำให้เสียเวลาไปอีกครับ แล้วมีคนมา standby รอช่วยแล้วฮะ เจ้าชาร์คครับ เจ้าแชงเหรอฮะ แล้วเจ้าแชงตอนนี้ครับโอ้หิวเลยเหรอฮะ หิวไปก่อนครับผมไม่เป็นไรครับ killer จะซ้ำหรือเปล่าครับ killer killer ตีไปแล้วหนึ่งแผลนะสำหรับ เอ่อกิจครับผม แล้วกลับมาฮะ กลับมาฮะ กลับมาได้หรือเปล่าฮะกลับมาได้ไหมฮะด้านหน้าเห็นแล้วครับเห็นคลอเด็ดอยู่ด้านหน้าฮะจะไล่ซ้ำคลอเด็ดหรือเปล่าครับต้องซ้ำแล้วฮะต้องซ้ำจริงๆครับผมต้องเล่นแนวเดียวกันเดียวกันกับเอ่อ killer ฝั่งที่แล้วนะครับ มันต้องซ้ำคนแรกให้ไวครับผมเพื่อตัดกำลังครับแล้วกันหน้าต่างไปก่อนครับผม นี่ฮะได้เสียงกรุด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  เสียงอารมณ์เหมือนกับว่ามีเอ่อมีตะไคร่ขึ้นครับ ต้นไม้มันขึ้นรากครับ แล้วเขาเข้าแมสแล้วถ้าวนต่อลำบากนะนี่ฮะก็บอกแล้ววนต่อมันลำบากครับ เจอตัวเดอะด็อกเตอร์นี่คือจะโดนช็อตนี่คือโอกาสล้มสูงมากครับ โอกาสที่จะโดนตีคือสูงมากๆครับ แล้วโอ้โหแล้วเสร็จไปสองเครื่องครับผมเราแขวน phase สองไปครับ สำหรับทีซอม เราระเบิดพลังครับ ระเบิดพลัง กระทืบประตูไปฮะไม่เจอใครครับเข้าตู้หรือเปล่าครับ เพราะว่าเมื่อสักครู่นี้เหมือนจะมีคนอยู่ใกล้เครื่องอยู่นะแต่ไม่เห็นนะออกแต่วิ่งเฉียงมาไกลครับ พอสมควรครับ ตอนนี้ต่างคนต่างแยกครับ ต่างคนต่างแยกกันเดินครับแล้วเห็นอ๋อ เห็นอยู่นะฮะเนี่ยเห็นอยู่ครับเห็นอยู่ครับ นี่ฮะตรงนี้แมสอะไรครับผมเอาเป็นแมสเทพครับ ยังได้อยู่นะครับถ้าจะวนตรงนี้ฮะ killer ข้ามมาแต่เซอร์ก็เห็นครับผมเซอร์วกกลับไปครับใช้พลังช็อตไปก่อนครับไม่ให้พับไม้ได้ครับ แล้วเซอร์ไปไหนครับเนี่ยโอ้ยแต่วนจะไล่ต่อแล้วครับไม่กลับไปซ้ำเหรอฮะ โอ้ตัดสินใจที่จะไม่ซ้ำครับ ตัดสินใจที่จะไม่ซ้ำครับ เอาแล้วเซอร์ไม่ได้อยู่นี่ครับโอ้เซอร์วิ่งฉีกไปแล้วครับผมเราต้องกลับไปซ้ำนะตอนนี้แล้วฮะ killer make your choice ครับจะกลับไปหาเจอหรือเปล่าครับเรามาถูกที่ถูกทางหรือเปล่าฮะ คลอเดตไปอยู่ไหนกันนะ อู้แล้วเข้าตู้ฮะแต่ perk แมวทำงานนะครอเดต เมงโยชอยจะรู้หรือเปล่าฮะ ระเบิดพลังไม่ได้มีด้วยสิ ระเบิดพลังเลยครับผม แล้วคอเด็ดครับแล้วคอเด็ดออกมาฮะอู้คอเด็ดไม่ได้ออกมาครับ ถูกต้องครับผมไม่ได้ออกมาจังหวะที่ killer ระเบิดพลังครับ ทำให้ไม่โดนช็อตไปในตรงนี้ฮะ แล้วก็พยายามที่จะวิ่งไปหาโอ้โหเราไม่ไปเจอคนอื่นครับ คนอื่นที่ไม่ใช่คนเดิมครับเราไม่ได้โดนช็อตซะด้วยครับแต่ไม่พับไม้อยู่ดีฮะเสือไม่พับไม้งกไปหน่อยครับโดนก่อนหนึ่งแผลครับนี่ฮะ เข้าเช็คครับ ด้านหน้าก็เสร็จไปอีกหนึ่งเครื่องครับ อืมตอนนี้ครับเมกโยชอยทำได้เพียงอย่างเดียวครับคือต้องหาคนนั้นให้เจอครับเพื่อตัดกำลังครับแต่ไม่ครับแล้ว แล้วโอ้ยแล้วรอไดฮาร์ครับแต่เขาไม่มีครับผม ลงเป็นคนที่สองครับ แล้วกำลังจะแขวนครับเป็นคนที่สองด้วยเช่นกันครับ ตอนนี้ฮิวอ่ะอ่ะเออ เอ้ยเอ้ยฮิวเสร็จแล้วฮะเดี๋ยวนะเฮ้ยเฮ้ยฮิวเสร็จแล้วฮิวเสร็จแล้วใช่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  <laughs> แล้วเดี๋ยวว่ายังคงฮิวเพื่อนต่อฮะ เพื่อนฮิวเสร็จแล้วเมื่อสักครู่นี้นะน่าจะเคลือบครับ น่าจะเคลือบเอ่อผ้าพันแผลอีกรอบนึงครับ เพื่อให้ killer ตีหนึ่งรอบแล้วไม่เจ็บครับ killer ต้องตีสามรอบถึงจะล้มฮะน่าจะอย่างนั้นครับ ไม่ทราบว่ายังไงเหมือนกันครับผม นะตรงนี้โอ้โหแล้วปั่นไฟครับพอเด็ดฮะอย่าให้ killer เจอแล้วนะเราอ่ะ ไม่ได้แล้วนะฮะไม่ได้แล้วฮะส่วน killer ครับเช่นกันครับผมจะต้องหาคอเด็ดให้เจอครับ เพื่อที่จะกำลาบ อืมแล้วเห็นด้านหน้าครับหนึ่งคนครับอุ้ยสองคนเหรอครับใช่ครับระเบิดไปสองคนครับแล้วข้ามหน้าต่างมาช่วงนี้ครับกันไปก่อนครับ แล้วก็ทืบเครื่องครับ ต้องกลับไปซ้ำหรือเปล่าแต่รู้ว่ามีคนอยู่ตรงไม้เหรอฮะไม่ครับเขาฉีกไปด้านหลังครับเขาฉีกอ้อมไปแล้วฮะไปไกลแล้วครับผม เข้าสู่แมสแล้ววัวฮะ โอ้โหแล้วมัน combo กับแมสเทปด้านหน้าฮะ ในช็อตไปก่อนครับ ช็อตอย่างนี้ไงก็ได้ตีครับน่าจะโดดไม่ทันนี่ครับโดดไม่ทันครับผม พอมันช็อตแล้วมันจะกระโดดมันจะข้ามหน้าต่างไม่ได้อุ้ยแล้วจะวนต่อเลยครับจุกจนเหนื่อยแล้วนะจุกจนเหนื่อยแล้วนะ แล้วจุกจนเหนื่อยจะน่าจะได้จุกจนเหนื่อยหรือเปล่าครับ ให้จุกจนเหนื่อยหรือเปล่าครับอืมน่าจะเหนื่อยครับน่าจะเหนื่อยครับโอ้แล้วกด Dead Hard ไปครับแต่โดนช็อตอยู่ดีครับกด Dead Hard ไปแต่ช็อตโดนช็อตดีแต่แต่ใกล้จะถึงหลังอยู่แล้วครับจุกจนเหนื่อยครับแต่อ้อมมาฝั่งนี้ครับ Dead Hard ไปแล้วไม่ใช่เหรอครับไม่ทันได้เหนื่อยครับล้มไปก่อนฮะ จุกจนเหนื่อยแต่ยังไม่เหนื่อยครับล้มไปก่อน ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอกาสหน้ายังมีอยู่ครับ รอบหน้าน่าจะจุกแล้วก็น่าจะได้เหนื่อยครับ โอ้โหแล้วคอเด็กครับปั่นไฟระเบิดไปครับ ปั่นไฟระเบิดไปก่อนครับแต่เครื่องจะเสร็จแล้วฮะ killer ไม่น่ามาถึงนะครับ เพราะว่าเครื่องตรงนี้อยู่ไกลมากๆครับ อยู่ไกลจากที่เพื่อโดนแขวนครับไม่น่าจะมา killer อาจจะโซนสามเครื่องนะผมดูเครื่องแป๊บนึงแล้วฝั่งนี้ทำไมเครื่องมาล็อกครับเนี่ย มีอุ้มล็อกเครื่องเหรอไม่น่าใช่นะจะหมดไปแล้วครับโอ้ไม่ใช่ฮะ ลู perk ของเซอร์ครับผม perk ของเซอร์ฮะ ว้าวมันคือ perk ล็อกเครื่องของเซอร์ครับ Perk ของเซอร์ล็อกเครื่องเองครับไม่ต้องให้ killer มาล็อกให้ครับขอล็อกเองแล้วกันครับเพื่อกันให้ killer ไม่สามารถใช้ perk ป๊อปได้ครับโอ้แล้วตรงนี้จะเล่นที่เดิมเหรอครับไม่ดีกว่าครับแล้วหน้าต่างก็กั้นด้วยครับโดนช็อตไปสองทีครับแล้วตรงนี้พังมันไม่ได้ด้วยครับแล้ว killer ไปชี้หลังแบบนี้ครับไม่มีที่เล่นแน่นอนไม่มีไม่มีอะไรฮะโดนตีไปก่อนหนึ่งแผลครับ มันจะวนที่เดิมเหรอแต่ตะไคร่เหมือนใกล้จะเริ่มจะหายพับไม้ใช่ครับต้อง save ไปก่อนครับทำถูกแล้วเจ้าชัก มาปั่นสองคนครับเครื่องตรงนี้ครับเข้าข้างเล้าวัวครับ killer จะยังไงครับ killer ต้องกลับไปเช็คเครื่องนะครับตอนนี้ เพื่อถูกต้องครับต้องกลับไปเช็คเครื่องครับ ห้ามให้เซอร์ปั่นไฟได้ครับแล้วระเบิดพลังหน้าตรงนี้เลยฮะถึงหรือเปล่าครับแล้วเจอสองคนด้านหน้าครับต้องล้มอีกคนนึงครับเห็นออร่าสองคนครับแต่เนียนไม่ได้นะครับเซอร์ แต่เนียนไม่น่าเนียนได้ครับ สักครู่ผมดูแป๊บหนึ่งว่าแอบตรงไหนฮะ อ๋อไม่ใช่คนนี้แล้วแป๊บนึงครับ แล้วย่อๆครับคอเด็ดย่อๆครับเพื่ออะไรไม่ทราบครับ เมื่อสักครู่นี้เห็นออร่าใครอีกคนฮะอ๋อนี่ครับโอ้โหโอเคฮะ เจออืมล้อลี่ครับแต่พยายามจะช็อตแต่โดดทันอยู่ดีครับ เลยไม่ช็อตไปก่อนครับแล้วก็หน้าต่างไปก่อนครับสำหรับสำหรับ killer แต่ยังด้านหน้ายังมีแมทโฟนครับเราจะวนรอบนี้ครับนี่ครับเป็นการวนที่ฉลาดมากครับนี่ฮะ ทำให้ killer ต้องช็อตเยอะขึ้นครับเพื่อที่จะไม่ให้เขาวนต่อครับ โอ้แต่โดนหลอกมาช็อตนี้ครับหลอกซ้ำไปหลอกซ้ำมาครับ killer หลอกซ้ำไปหลอกซ้ำมาครับจะไล่ทันหรือเปล่าครับขอก่อนหนึ่งแผลได้ไหมฮะหลอกก่อนหนึ่งแผลขอก่อนหนึ่งแผลแล้ววิ่งฉีกมาตรงนี้ฮะทำถูกแล้วนี่ก็คือวิธีจุกจูของเอ่ออู้แล้วตีมาโดนอยู่ดีครับผมแต่ได้ stun ไปก่อนฮะไม่เป็นไร คันโดนตีได้ stun ครับผมแต่เสียไม้ไปด้วยนี่สิ โซนนี้โอกาส โซนนี้จริงๆใช้เล่นยากมากเลยนะครับโอ้แล้วเครื่องเสร็จแล้วฮะแย่แล้วครับห้าเครื่องไปที่เรียบร้อยครับผมเมื่อสักครู่นี้คือ The White รอเนียนปั่นไฟครับมาครับผมหมุนล็อกมาช็อตนี้ครับ กระโดดข้ามหน้าต่างไปครับ แต่หน้ายังมีโอ้โหแล้วเหลือแมสเทปแผ่นเดียว โอ้โหแล้วพยายามจะหลบไฟฟ้าเหรอครับ พยายามจะหลบไฟฟ้าครับมันมีหน้าต่างอยู่ด้านหน้าครับโดดทันหรือเปล่าครับโดดทันครับไม่ได้ช็อตมาครับแต่เขาดักหน้ามาตรงหน้าต่างครับ จะเอาไงครับต่อครับจะเอาไงต่อครับจุกจนเหนื่อยครับได้เหนื่อยครับน่าจะได้เหนื่อยครับตอนนี้นานขึ้นครับสำหรับจุกจนเหนื่อยฮะ นี่ฮะนานขึ้นครับแล้วเข้าสู่บ้านใหญ่เลยครับมีหน้าต่างอยู่ครับสวยฮะ ด้านหน้าต่างอยู่ตรงหน้า killer ไม่ได้ช็อตด้วยครับสวยงามครับผม จุกจนเหนื่อยครับอาจจะจุกจนได้ออกครับแล้ว killer มาดักหน้าตรงนี้ฮะแล้ว killer มาดักอีกรอบนึงครับแล้วมีเพื่อนมารอ body block ให้ครับทั้งสองคนอยู่ด้านหน้าครับ เหมือนจะรอ body block ให้ครับ โอ้เราเล่นเชิงกันตรงนี้เหรอครับว่าเชิงกันไปเรื่อยๆครับรอรีครับ body block ให้เรียบร้อยครับ แล้วประตูอยู่ตรงไหนฮะประตูไหนฮะประตูด้านหน้าครับ น่าจะทันนะน่าจะทันไม่น่ามีอะไรผิดพลาดครับหรือไม่ก็ต้องให้มีเพื่อนมารอ body block ให้อีกสองคนครับนี่ฮะมาแล้วฮะทีมงานครับผมเดินมันเป็นขบวนรถไฟเลยฮะเหมือนตัวหนอนรถด่วนเลยฮะ นี่แล้วอีกคนนึงไปหายไปไหนครับเนี่ย แต่ไม่เป็นไรครับผมน่าจะรอดสิไปที่เรียบร้อยครับ น่าจะรอดสิไปที่เรียบร้อยครับส่วนเจ้าเช็คครับผม เจ้าเช็คเจ้าเช็คเรารอดอีกประตูหนึ่งไปครับ มี perk เซอร์ไพรส์อย่าง perk perk ล็อกเครื่องด้วยตัวเองครับสำหรับเซอร์ครับนี่ฮะ ผมไม่ค่อยเห็นเซอร์ใช้กันเลยนะฮะ